ต้องขนาดนั้นแล้วลุกขึ้นไป ไม่ต้องโชว์ก็ได้โชว์ไป
อย่าจมมันจะบ่ได้บุญ
เออบ่ได้จมว่าหุ่นสั้น ว่าได้จมจมให้บ่มีว่าน้ำแบบ
ทอดหมอกเป็นล้างครับเป็นล้าง
หมอแค่มันมา มองพอดีเอ้ยพอดี ตามันคือออกบ่หลาย
หลายอยู่เด้ครับพี่ เดี๋ยวได้
นะครับลุล่วงไปด้วยดีนะครับสำหรับนางรำกำลังสิพาขบวนกฐินสามัคคีนะครับเข้า วัดป่าหนองไทร เร่งไปดีขึ้นมากันเด้อ ยังมันสิบ่แล้วบุญ
เสียงเบา สองหูที่เบาต่อ เงียงหูฟัง น้ำตาไอไหล คลอ ยามคิดพอเรื่องเก่าแต่พอ หน้าไว้ สองหู ดวงอ่อน บัดอายบ่พร้อมน้องหักไปเป็นไม้ ต่างลืมคนเขา คันเขาแล้วปล่อยวาง ไผสิเป็น จังใดก็ตามสร้าง คนหลัง ฟังข่าวเจ้าสิมา
ฮัลโหล ฮัลโหล1 2 3 4 5มันสอนพวก
เก่าเฮาเคย
เอาพี่น้องครับตอนนี้ขบวนมหากฐินของอำเภอหนองกุงศรีนะครับ กำลังเดินทางมา กำลังแห่ นะครับ จาก ทางหลวงหมายเลข2009นะครับ ทางโซ่ นำโดยท่านนายอำเภอจารุวัฒน์ ภูแก้วนะครับนายอำเภอหนองกุงศรีนะครับคุณนาย นิพาภูแก้วแล้วก็ท่านปลัดอาวุโสนะครับท่านสัญญพงศ์สิริวงศ์วัฒนาร่วมไปถึงหัวหน้าส่วนราชการ นำโดยนางรำครับนางรำนะครับ นางฟ้อนดนตรีสวยงาม เอา พาที่นี่ก็ได้ดอกเข้า ขออนุญาตบาดค่ำเจ้าที่เจ้าทหารเจ้าเมียเจ้าซ่านเจ้าวัดเจ้าว่าเด้อ เครื่องเสียงว่าหันบ่ดังคนใดดังกำนันบ่เบ้าบ่ว่าง บ่แล้วดิ มื้อนี้ว่าได้เบ้าเบ้าอีกก็ได้บ่ยากเอา บ่เป็นหยังดอกพี่น้องครับ งานนี้เป็นงานกฐินสามัคคีของอำเภอหนองกรุงศรี นะครับมีทุกปีปีนี้ก็ มา ฮอดคิวนะครับบ้านหนองหัวไตรเฮา วัดป่าเฮานะครับ ขอบคุณหลายพี่น้องครับพี่น้องหนองหัวไตรเนาะทั้ง หมู่2หมู่8ท่านกำนันท่าน ผู้ใหญ่นายเฮาก็ดีนะครับ แล้วก็ร่วมสองเรื่องหนังนะครับที่ร่วมด้วยช่วยกันตำบลลำนแสนเฮาหนองบุเผือก นะครับอีบอยแม่พ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุมทุกคน ทั้งผู้ใหญ่หมู่4ผู้ใหญ่จรัสกับว่านะครับกำนันสมศักดิ์ผู้งามนิ่ม สารวัตรเปรมนิดนะครับร่วมไปถึงผู้ใหญ่ชัยยาทีมงานผู้ซอยผู้นำ ทุกคนทุกคนครับพี่น้องครับโอ้ยมวลหลายดีใจหลาย นะครับเข้า สร้างน้ำทำบุญร่วมกันนะครับปีใดเข้าไปแห่บุญกฐินน้ำกันทุกปีทุกปี นะครับเป็นประเพณีอันดีงาม ซึ่งต้องสืบสานสืบทอด ให้อยู่ยงนะครับ ให้เป็นประเพณีที่ลูกหลานได้สืบทอดต่อไป ครับโอ้มันนี่นั่งล่ำกับสวยงามโดยการนำของคุณนายท่านกำนันนิคมผู้ยอดตาภรรยาเพิ่นนะครับผ้าฟ้อนผ้าล่ำ นะครับแล้วก็พี่น้องลูกหลาน เอื้อยอ้ายทั้งสุภาพสตรีทั้งน้องเขาไตทั้งหมู่2แล้วก็หมู่8นะครับ ครับกะ เปลี่ยนเพลงก็เด้อ งานงามเด้อมันพอดง่ายเด้อ <laughs> นะครับ
ถ้าผมตัวอะไรกัน
ตาชาแนลนายตาชาแนล นายตาชาแนล
อันนี้สักน้ำคุณยังก่อน
อาคาสีครับ
คุณสักอากาศรีนะครับหรือตั้งชาแนล ว่าเนี่ยไทย เอาหมอลำยุคของกฐินที่มาติดตามพี่น้องเด้อนะครับไล่สดไล่สดนี่ไล่สดก็มี พูดอภิญญาอะไรสดนะครับ สวัสดีครับไอ้ครับพี่น้องครับ อันที่มีวิธีผ้าเขาก็ดีผม ท่านกำนัน ท่านกำนัน มันต้องผ้าเขากันว่า ผู้เฒ่าที่ผ้ามาว่า เอาไปได้เนาะ ขออนุญาตบัตรคำเด้อแม่นางน้อยธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในภูมิสถานแห่งนี้ น้องหัวไตนะครับวัดป่าน้องหัวไตเฮาขออนุญาตบัตรคำนำองค์กฐินสามัคคี โดยการนำของท่านนายอำเภอจารวัฒน์ผู้แก้วนะครับพร้อมหัวหน้าส่วนราชการแต่มาทอดถวายในวัดป่าหนองหัวไตขออนุญาตบัตรคำนำองค์มหากฐินเข้าสู่วัดสู่ว่าเพื่อจะทำการทอดถวายนะครับเพื่อ ทำบุญสร้างบุญร่วมกันพี่น้องครับเอา ผมพามาแล้วเด้อมาได้แล้วมาได้แล้วไม่มีปัญหานะครับบอกเพื่อนแล้วแม่นางน้อยธรณีแม่ นะครับ นั่งร่ำพระมาฟ้อน เอาคือว่าบาสโลปเห็นที่นี่ที่บาสโลปด้วยนี่ เห็นใน YouTube อยู่ป้าโอ้สุดยอดสุดยอด มา บาสโลปทอดกฐินแล้วเต้นเนาะโอเคโอ้สุดยอดสุดยอด เห็นไหมทุกผู้ทุกคน เห็นทุกผู้ทุกคน เอา ซอยกันครับจากบ้านแปลงเมืองนะกรุงเมืองเหลืองเหลื่อมนะ เมื่อนั้นจอบเบิ่งอยู่ใน YouTube อยู่เด้อนี่ ผมเบิ่งอยู่สุมือเมื่อคืนกับเบิ่ง ใส่สุดเหลืองๆโอ้ยจะเป็นงามหลาย แต่สาวเหลือหน่อยไป เอ้า สิไปเยี่ยมอยู่สิไปเยี่ยมอยู่ ครับมวนครับมวนครับโอ้ยอยากแย่มาอยู่ นมัสการขอบคุณครับ เพลงนี้จบไปที่ย่างอ้อมศาลาเลย อ้อมข้างในละเที่ยวข้างขัวบ่นะไปดีบ่ มานี่เนาะมาพาพุทธรูปเด้อผ้ายางเด้อท่านผู้ใหญ่บ้านผ้ายางใส่ละฮอดใส่ละเนาะ อ๋อ มันต้องเวียนขัวเด้เวียนขัวเด้ ใส่ละ ผู้นี่ดิ มา ท่านกำนันเชิญท่านนายอำเภอมาทั้งพี่เชิญท่านผู้กำกับมาทั้งพี่ เดี๋ยวท่านผู้ใหญ่นายสิผ้ายาง ศาลามันช่องแคบนะไปสิละไปสิละท่านกำนันไปสิละ นี่ฮะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยม
มันมีหมองยางมั้ยท่านนายอำเภอเชิญครับ ไปเสียได้บ่เอาไปต้องท่านกำนันก็ได้เอา ครับ เพราะยางน้ำต้นไม้ไปหันละไม่ยากหรอกมันแต่งข้างไว้อยู่ ผู้อยู่ทางหน้าก็กวดไปตัว แต่มันแปลนไหม ดนตรีก็เปิดกองยาว ว่ามาหอดโดนหรือเปล่าครับ ครับผม เอาเปิดกองยาวด้วยมันจังมวนเนาะยางยังสี่มันยางเป่าๆมันมวนเด้ <laughs> เอาครับพี่น้องเอ้ยมาแห่น้ำกันเขาเพิ่นสิว่าเหลือแห้งสางกฐินแห่บ่ได้แห่บัดพวกคน
เวทีใหญ่ว่าต้องตั้งแต่ว่า
โอเคครับ
ผ่าไตในปีนี้กับมีผู้จองผ่าไตนะครับหลายไตอยู่กะเลี่ยงมาเลยครับไตไหนผู้ใดเป็นเจ้าภาพไตได้กะเลี่ยงมาเลยนะครับ เดี๋ยวทีเดอ้างเสมียนตามีข้อมูลบ่ เสมียนตามีข้อมูลเจ้าภาพบ่ เจ้าภาพผ้าไต ฟังขวาด้วยท่านกำนันซ้ายขวาให้มันเสมอกันนะครับเนาะ เอาจะมีไตมหากฐินแล้วก็ไตบริวารเนาะ บ่ได้หามเรายุคนี้สมัยนี้ไม่จำเป็นต้อง สามไตสี่ไตเราเอาเต็มที่เลยศรัทธามีเท่าไหร่แต่เท่านั้น yes บริวารกฐินรับที่ อ๋อใครที่ยังไม่จ่ายเงินค่าไตกับอำเภอมาจ่ายเด้อที่จองไว้นั่นน่ะ มันมีแต่ผู้จองในงาน วันปียางานวันที่13จองไว้ซื้อกับจ่ายกับนี่ที่ให้ประกาศซะก่อน ว่าต้องมีเหตุผล ยะสักคือพญายท่ายกอ้วนกับพญายท่ายกจอย <laughs> เน็บพากันเที่ยวไปวัด นะครับยะสวาเอาสะดวก เอาสะดวกและมีเหตุผล นะครับยะสวาเพิ่นว่าเนาะ ที่นี่นะครับเมื่อพระสงฆ์องค์เจ้าเพิ่นมาครบทุกรูปทุกนามแล้ว แต่ที่ขอเชิญพิธีกรทางศาสนา นะครับมาผ้าไหว้พระรับศีล นะครับไหว้พระรับศีลเสร็จแล้ว การสิถวายผ้ากฐินผ้าไตรนี่ละ นะครับ ถวายเพิ่นแล้วเพิ่นก็จะมีการกฐิน นะครับก้อนที่การเนี่ยเพิ่นก็สิเบ้าแล้วก้อนพระสงฆ์เพิ่นสิ อัปโลกอุปโลกอัปโลกก่อนนะครับ ขันภาษาเบ้าก็คือเบ้าว่าสิถามกันก่อนว่าสิให้ผู้ใดนั่นล่ะ
กะ อนุญาตเด้อ แม่พ่วงนะครับจิตพัฒนา มารับเอาเลยนะครับประมาณถ้าออก อวยหนามาติดดันตะวันออกเด้อ กับหลังหัน บ่ได้ว่า บ่ได้ว่าน้ำดอกสิว่าผู้เดียวดอกฝากกับปาก สาธุ อันหนึ่งขออัญเชิญเทพเทวันผู้รักษาโลกธาตุคือท้าวโลกบาลมหาราชทั้งสี่พระองค์ จงมาอำนวยช่วยดำรงพิธีบุญกฐินให้สำเร็จกุศลกรรมตามความมุ่งมา่ อันหนึ่งท้าวทัตตรัฐมหาราชผู้เรื่องเดชประจำด้านเขตทิศบุรพา ล้วนบริวารเราคนตั้งกาหารมหิทธิฤทธิ์จงอวยนามาอนุโมทนาบุญดอมผงขาทั้งหลายด้วยเถิดสาธุ เอาหันไปที่ทักษิณ อันหนึ่งขออัญเชิญอีกท้าววิรุฬหกอันสถิตด้านทิศทักษิณมีเทพพยดาทั้งสิ้นเป็นบริวารล้วนเดชากาหารบรรลือฤทธิ์จงอวยนามาอนุโมทนาบุญดอมฝูงขาทั้งหลายด้วยเถิดสาธุ เอาไปทิศปัจฉิม อันหนึ่งขออัญเชิญอีกท้าววิรูปักษ์อันสถิตด้านทิศ ปัจฉิมทิศาสภามีหมู่พญานาคกันเรื่องฤทธิ์เป็นบริวารล้วนเดชากาหารบรรลือฤทธิ์จงเวนามาอนุโมทนาบุญดอมฝูงขาทั้งหลายด้วยเถิดสาธุไปที่อุดร อันหนึ่งอีกท้าวโลกบาลวิรุณลาผู้ทรงมหิทธิอำนาจอยู่ด้านทิศอุดรอันมีหมู่อสุนิกรเล่ายักษ์อันมีมหิทธิศักดาเป็นบริวารขออัญเชิญสีท้าวโลกบาลจตุมหาราชผู้มียศและอำนาจดังพันลนา จงตามรักษาปวงสัพพบุรุษพุทธบริษัททั้งหลายผู้เจริญสุขนฤโศกนฤภัยขอเชิญเทพไทยทุกองค์จงตั้งจิตประกอบพิธีอันศักดิ์สิทธิ์งานมหามงคล เพื่อความสมบูรณ์พูนผลของปวงขาพระพุทธเจ้าจงทุกประการเถิดสาธุ เอานั่งพินหน้าไว้ทางพระคุณเจ้า อ้าวพร้อมแล้วเด้อเฮาบัด เอาว่าตามเด้อ อิมังพันเต สะปริวาลัง กฐินะจิวรทุสสัง สังคัสสะโอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมัง สะปริวาลัง กฐินะจิวรทุสสัง ปฏิคันหาตุ ปฏิคาเหตวา จะอิมินาทุเสนา กฐินัง อัตตลตุ อัมหากัง ทีครตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้ากฐินจีวร กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ผ้ากฐินจีวร กับทั้ง ของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ขั้นรับแล้ว จงการกฐินด้วยผ้านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุท่านนายอำเภอวางบนพานแว่นฟ้า วางแล้วก็ลุกไปนั่งที่เลย หลังจากนั้นเจ้าภาพต่อไปก็เอามาวาง บนผ้าขาวเทินกันไว้ท่านผู้กำกับวาง ด้านข้างก็ได้ตรงพานนั่น
ดึงผ้าขาวลงมาให้นิดนั่นหน่อยท่านผู้ใดอยู่ใกล้
วางตรงนั้นแหละวางบนผ้าขาวเลย
วางบนผ้าขาวเลยครับ
ยังไม่ประเคนนะวางไว้ก่อนเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ให้ประเคนเดี๋ยวท่านนายอำเภอจะเป็นตัวแทนมาประเคนหลังจากที่พระสงฆ์อปโลกเสร็จนะ วางทับกันเลยก็ได้วางทับกัน เรามีเจ้าภาพหลายคน เป็นกฐินสามัคคี ก็ถือว่าเรามาร่วมกันช่วงนี้ก็วางด้วยกันทั้งหมดท่านที่มีผ้าไตรก็ทยอยเข้ามาเด้อย่ายลุกมาได้ไงให้ปากหมูมาเด้อ วางบนผ้าขาวนั่นแหละ
เอาวางทับกันก็ได้ครับผ่าน้อยว่ายากผ่าน้อยขออนุญาตหลวงพ่อนะ
เกิดอะไรพ่อเกิดเลย
บ้านเฮาใครอยู่จักหีบจักคล้องอยู่ เอาไปบ้านคุณนะครับบ้านคุณ วางทับกันไปโลดแต่ว่าจะเสียลมเสียหลวงพ่อเพิ่นนั่นแหละ เอาเลยไหมยุดนาๆหลวงพ่อเพิ่นก็ได้ยุดพี่สุพลเห็นไหมอีกแถวนึงก็ได้พี่อีกแถวนึงก็ได้ครับเอาไปอีกแถวนึงก็ได้ ว่าท่านถวายเพิ่นนี่ว่าง เอาอีกแถวนึงต่อไปก็ได้นะมันจังบ่อันนั้นจังบ่บ้างทับเพิ่นที่ลมใช่เพิ่น เอาขึงใช่พุ่นขึงแล้วเพิ่นก็สิ ปลูกมันไว้ลูกจิตเห็นมันบ่นั่นก็ย่านเพิ่นควงสายสิญจน์ก็มาถวายเพิ่น มันจังบ่ยาก ครับผม ยอดเงินท่องเท่าไหร่ใส่แว่นตาเอามาใส่ข้างเลยเด้อนี่เดี๋ยวใจท่านอำเภอถวาย สิถวายจักหน่อยหน่อยดิ ต่อยอดที่หลังครับเดี๋ยวให้พ่อเราจะต่อยอด
เดี๋ยวต่อยอด ดรเอาไม้เพิ่นเหมือน โอ้เพิ่น
เอาเพิ่นสิเอาประโล
เจริญพรญาติโยมนั่งลง ด้วยความสงบเด้อบัดนี้เด้อ อาตมาพาสาธุจังสาธุเด้อ สาธุก่อนเป็นปอบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของชาวคณะอำเภอหนองกรุงศรีพร้อมด้วยชุมชน รอบๆทั่วไป ผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะพร้อมเพียงกันนำมาถวาย แด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แล ผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่าเป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่าให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง เพื่อจะกระทำซึ่งกฐินฐารกิจตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอรรถกถาจารย์ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวนาไว้ว่า ภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุตาธิคุณมีสติปัญญาสามารถรู้ธรรม8ประการมีบุพกิจเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงสมควรเพื่อจะกระทำ ซึ่งกฐินฐารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเทอญ
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่พระสังเวียนอุปสโม เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อกระทำกฐินฐารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร ทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซร้ จงให้สัทธสัญญาสาธุการะขึ้นให้พร้อมกันเทอญ
สาธุ เจริญพรท่านนายอำเภอเป็นตัวแทนได้ถวายผ้าไตรและปัจจัย ถวายทั้งหมดถวายทั้งหมดเลย ยกชิดๆกันเลย
หลังจากนั้นก็จะขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายอำเภอหนองกุงศรีได้
ยกข้าง
ถวายจตุปัจจัยแด่คณะสงฆ์ครับ เริ่มจากองค์ประธานครับท่านนายอำเภอท่านผู้กำกับเชิญครับท่านผู้กำกับ สะดวกสักหน่อยนะ ต่อจากท่านนายอำเภอเลย ครับชอบปัจจัยอยู่กับ ท่านกำนันเอาสองคนนี่แหละผู้ว่าเนี่ย
นายอำเภอใจมาเลย ปัจจัยของยอดกฐินเรานะ
ยังไม่เสร็จครับท่านครับ
โอ้แสดงว่าได้หลายเลย นับว่าท่านแล้วอยู่แต่ว่านนี่แสดงว่าได้หลาย <laughs> หลายแต่เงินเหรียญ